ครับคลิปประกอบการตัดสินใจนะครับ Yamaha ฟรีโน่ นะครับ รถคันนี้สี สวยนะเนี่ย มันเป็นรถสีมันเป็นสีแบบ เขียวทับทิมอะฮะ สวยน่ารักนะครับ เครื่องดีครับ เฟืองท้ายดีขับดีพุ่ง ครับ ภาษีหกสามนะครับ เนี่ยฮะ ชุดสีมีรอยมากนิดๆหน่อยๆนะครับ เนี่ยฮะขายถูกๆเลยครับ หมื่นสามเก้าร้อยบาทเท่านั้นฮะ นี่ครับ เป็นท่ออาร์มนะครับคาบูไฟฟ้านะครับ เนี่ยฮะ รถเครื่องดีครับสตาร์ทนิ่งเลย เดินเบานิ่งเลยครับผม ยางหน้าหลังใหม่อยู่นะครับสบายใช้ได้เลยซื้อไปใช้ได้เลยครับ ขายอยู่หมื่นสามกับเก้าร้อยบาทนะครับ สนใจโทรได้ครับผมศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สาม หก แปด เจ็ด สี่ ห้านะครับ รถอยู่บ้านถ้ำนะครับ ภาษีหกสามธันวา รถภาษีคาดปีหนึ่งครับต่อได้ปกติ นะครับ นี่ฮะสวยครับรถเครื่องดีด้วย ระบบไฟใช้ได้หมดนะครับไฟเลี้ยวแตร อ่าเดี๋ยวให้ดูครับ นี่ไฟเลี้ยว นี่ แต่ดังปกติครับ แม่ โอเคนะ เดี๋ยวถ่ายรูปไปดูครับ